วันนี้มีการประชุมการทำงานพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาแก้ไข รัฐธรรมนูญ นัดที่2นะครับ โดยมีคุณโภคิน พลกุลเป็นประธานนะครับ ก็ไม่มีข้อสรุปครับ ก็เลื่อนไปอีกครั้ง โดยตั้งคุณวราเทพ รัตนากรนะครับ เข้ามาดูหาแนวทางในการรณรงค์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 50 ซึ่งก็ต้องถามคุณไพศาลนะฮะที่เราดูการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยว่าการเลื่อนออกไปครั้งนี้เนี่ยเกมมันรัฐบาลเหมือนจะยื้ออะไรพอสมควรนะฮะหลังจากที่รอบแรกก็มารอบนี้ก็ยื้อไปอีก
ก่อนอื่นต้องพูดถึงมติของวันนี้ก่อนนะครับ
ครับ
มีมติว่าให้คณะกรรมการ ชุดหนึ่งไปศึกษา
อืม
หาแนวทางดูซิว่า จะทำประชามติเนี่ย
อืม
ได้อย่างไรตามที่ศาลรัฐธรรมนูญเสนอแนะมา
ครับ
เพื่อความรอบคอบนะครับ แล้วก็ พยายามที่จะ ให้เอากลับเข้ามาเนี่ย
ครับ
ให้ได้ผลเนี่ยก่อนปิด สมัยประชุมสภา
ครับ
นะครับนั่นก็หมายถึงว่าการประชุมนัดต่อๆไปเนี่ย
ครับ
ก็คงจะต้องมีการนำเอาสิ่งเหล่านี้มาคุยกันในที่ประชุม
อืม
เพื่อที่จะ ให้ได้ข้อสรุปนะครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่ง กรณีที่ มติของที่ประชุมได้มอบหมายก็คือเรื่องของการ ให้คุณวราเทพรัตนากรนะครับ
ครับ
ไป ทำโครงการรณรงค์เพื่อให้ประชาชนเข้าใจ
ครับ
ว่าทำไมถึงต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2550 นะครับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของ เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการรัฐประหารอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้อง มีการ ทำความชัดเจนให้ประชาชนได้รับรู้ร่วมกันไปด้วย
ครับ
ทีนี้ถ้ามองในแง่ของทำไมต้องเลื่อนเนี่ย ก็มีประเด็นที่น่าวิเคราะห์อยู่นะครับ
อืม
โดยเฉพาะ ช่วงนี้เนี่ยต้องถือว่ารัฐบาล มีโอกาสที่ดีที่จะได้สร้างผลงานนะครับ
อืม
เพราะว่า สภาก็ผ่านร่าง
งบประมาณ
พรบงบประมาณไปแล้วนะครับ
ปี 2556
ครับซึ่งเป็นงบประมาณก็
ครับ
ในสมัย แรกเป็นชุดรัฐบาลงบก้อนแรกนะครับของ
ที่รัฐบาลเป็นคนจัดสรร
ที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์จะได้ใช้ งบประมาณของตัวเอง
อะไรเอง ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ถือว่า สิ่งหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยจะต้อง เอื้อให้รัฐบาลได้ทำงานก็คือทำการเมืองให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้อง ทำให้เกิด ประเด็นทางการเมืองขึ้นมา ประเด็นโดยเฉพาะประเด็นเรื่อง ความขัดแย้งแตกแยกเนี่ยในเรื่องของการเสนอเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่ก็น่าจะเป็นประเด็นที่สร้างบรรยากาศที่รุนแรงทางการเมืองได้มากทีเดียว
ครับวันนี้เองก็มีการเลือกเก้าอี้รองประธานวุฒิสภาคนที่1นะครับก็ทราบกันแล้วนะครับคุณ
ครับ
สุรชัย นะครับ เลี้ยงบุญเลิศชัยสวสรรหานะครับก็ชนะสวเลือกตั้งคุณสุรเดชนะครับ
เลี้ยงบุญเลิศชัย
ติรัตน์ติเจริญนะครับสวปราจีนบุรีไป4คะแนนก็ กลายเป็นว่าตอนนี้ ก็มีสว เลือกตั้งเป็นประธานวุฒิสภาแล้วก็รองคนที่2ที่ว่างลงเนี่ยรองคนแรกคนอันดับที่1เนี่ยก็เป็นสวสายสรรหานะครับก็ ดูเหมือนอาจจะไม่เกี่ยวพันกันนะครับแต่ว่าท่าทีที่ประธานสว ว่าที่ประธานสวอย่างคุณนิคมก็ออกมาแล้วก็เนี่ยโฆษกคุณวัฒนาจิตไพเราะนะครับโฆษก ประธานรัฐสภาก็ออกมาย้ำว่า ไม่มีความไม่เห็นด้วยการที่ว่าที่ประธานสวจะดองเค็มไอ้พรบปรองดองนะครับอะไรด้วยนะครับ
คือ ภาพรวมของ ทางสภาวุฒิสภา
ครับ
นะครับ แล้วก็รองประธาน วุฒิสภาคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
ที่ได้สวเลือกตั้งเป็นประธานใช่ไหมครับแล้วก็สวสรรหาเป็นรองประธานคนที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
มันทำให้ภาพวุฒิสมาชิกชุดนี้นะครับ มีลักษณะของความปลองดอง
อืม
นะครับเหมือนจะเป็นเอกภาพใน พอสมควรนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นว่า ท่านประธานเองเนี่ยนะครับเคยอภิปรายสนับสนุนรัฐบาล
ครับ
ขณะที่อภิปรายติติงฝ่ายค้านที่ยืดเยื้อเนี่ยซึ่งท่านก็ยอมรับว่าเคยพูดเคยอภิปรายอย่างนั้น แล้วก็เคยมีภาพนี้นะติดตัวท่านมา
ครับ
แต่ตัวท่านเองเนี่ยก็คิดว่า ในการทำหน้าที่ก็จะมีความเป็นกลาง แต่ เมื่อ ได้รองประธานที่มาจากสายสรรหาซึ่งเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะคัดค้าน
ครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ประเด็นจึงน่าจับตามองตรงนี้ว่า
อืม
สภาชุดนี้เนี่ยจะ ให้น้ำหนักกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐบาลเนี่ยยังไงนะครับจะเห็นด้วยหรือไม่นะครับแล้วก็ การถ่วงดุลอำนาจในสภาในวุฒิสภาเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับก็น่าจับตามอง
ครับ ครับก็จับตาดู สำหรับเกมในสภาสูงนะครับแล้วก็การที่แก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะครับว่าจะเลื่อนไปซื้อเวลานั้นเพราะท่าทีอย่างนี้เนี่ย ไม่สอบรับกับท่าทีของแกนนำเสื้อแดงคุณหลายท่านที่ออกมาอยากให้จัดดัน ร่างอันนี้ก็ต้องจับดูกันอีกทีครับ